ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศชั้นบนแล้วนะครับ ชั้นที่ตั้งของพระธาตุภูเพ็กนะครับ มีป้ายห้ามเตือนนะครับ ป้ายห้ามเตือนนะครับ ทิ้งอะไรไว้ได้ให้แค่รอยเท้านะครับ แล้วก็เก็บเอาได้แค่ภาพถ่าย ห้ามทำพิธีบวงสรวงด้านบนนะครับ โดนปรับฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท
ฉันอยู่เทิง
ก็นะครับเป็นบรรยากาศที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะสวยงามประทับใจนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างสูงชันเหนื่อยนะครับ แต่ว่าถึงแล้วก็ โอ้สุดยอดนะครับ นะมีโอกาสมานะครับ คนหนุ่มมันห้วยกับคนท้องที่อยู่ครับ แต่สักได้โอกาสมาทีแรกนี่แหละครับ เบิ่งความอลังการของคนโบราณสร้างไว้นะครับ ก็เรียกว่าปราสาทหินนะครับ พระธาตุภูเพ็กนะครับ อันนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งครับทางบ้านเบิ่งนะครับ นะ ความอลังการนะครับ คนโบราณเอาหินนะครับ ค่อนข้างจะสงสัยอยู่ครับว่าโบราณเก่งนะครับเอาหินมาซ้อนๆกันได้นะครับ น้ำหนักโอ้ไม่ต้องพอถึงนะครับ ตอนนี้ก็หนุ่มมันห้วยกับเบิ่งทางค้างนะครับ ทัศนียภาพทางค้างนะครับโอ้ก่อไม่หกนะครับเต็มนะครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวนะครับ โอ้นะครับได้นักท่องเที่ยวน้อยมานำครับ โอ้ดีใจหลายครับนักท่องเที่ยวน้อยนะครับได้ออกกล้องนะครับ น้าพาไปเบิ่งรอบๆนะครับ สถานที่ร่มรื่นนะครับใครมีแม่นยามหนาวนี่ก็คิดว่าน่าจะเย็น อากาศเย็นสบายดีนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะครับแต่ ค่อนข้างเย็น ขณะนี้นะครับเวลา เที่ยงนะครับ แต่อากาศถึงๆนี้โอ้ไม่ต้องว่าถึงครับหน้าหนาวพร้อมนะครับ อุณหภูมิไม่มีถึง20 องศานะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของปราสาทภูเพ็กนะครับ หนุ่มมันห้อยกันอ้อมไปเบิ้งเลยครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ขององค์ปราสาทพระธาตุภูเพ็กนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังจะถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้นะครับ จากร้อยขั้นขึ้นมานะครับ เหนื่อยตอนนี้ก็คงจะหายเหนื่อยแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวของเรานะครับ
ค่ะหายแล้วค่ะสู้ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังไหว้พระธาตุภูเพชรกันนะครับ
นะครับ
สู้ค่ะ
แล้วก็มีที่ไหว้นะครับ
ขอให้ได้บุญกันทุกคน
ทุกคนก็ปรารถนาว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลต่อที่จะถึงนี้นะครับ
โดยเฉพาะยายากับยายแอน
แล้วข้างบนก็มีข้อห้ามนะครับเหมือนกับข้างล่างนะครับ
ใครเคยมีโชค
ห้ามทิ้งขยะนะครับ ห้ามใส่รองเท้าขึ้นบนพระธาตุนะครับ
จะได้
นำกองอิฐกองหินกองดินลงนะครับ
ค่ะ
ลงจาก พระธาตุนะครับ
ขึ้นไปดูได้แต่ไม่ได้ให้เอาดอกไม้ขึ้นไปไหว้ เป็นประจำเดือนยังไม่หาย โอ้
นะครับหนุ่มมันห้วยขออนุญาตนะครับ
พ่อไปถอดรองเท้า
โอ้เพิ่นถอดรองเท้านะครับ ขออนุญาตครับ เอา
เฮ้ยเด็กฝนพ่อขึ้นไปแล้ว
นะครับเพิ่นขออนุญาตเพิ่นให้ถอดรองเท้านะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับให้ดูนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศทางในนะครับ บรรยากาศทางในพระธาตุนะครับ ของปราสาทขอมนะครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครั้งแรกนะครับที่ลูกได้มาตรงนี้นะครับ